สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูการสร้างบ้านไม้นะครับ เรามีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ เอาข้อดีของบ้านไม้คือ เรา จะหาไม้ค่อนข้างง่ายในพื้นที่มีไม้แล้วก็ เป็นบ้านทรงไทยสมัยโบราณสามารถ ใช้ได้ดีและอยู่คงทนนะพอๆกับบ้านปูน นะแต่เป็นปูนเนี่ยก็คือ ต้องใช้ คนหลายคนในการสร้างนะครับแต่บ้านไม้นะ คุณใช้แค่ สองสาม คนก็สามารถสร้างได้นะครับ ข้อดีของบ้านไม้ก็คือหนึ่งสร้างได้เร็วสวยงามนะครับหนึ่งเร็วสวยงามนะครับ เป็นไม้ ส่วนข้อเสียก็คือ หนึ่ง ถ้าดูแลรักษาไม่ดีไม้จะผุได้เร็วแล้วก็ ปลวกก็จะขึ้นนะครับปลวกก็จะขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นการหาเลือกไม้ควรเป็นไม้ที่เป็นเนื้อแข็ง นะครับเป็นไม้เนื้อแข็งสามารถคงทนอยู่ได้หลายปีนะครับแต่ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับเช่นไม้สักไม้แดงไม้เต็งไม้ลังพวกนี้ค่อนข้างจะสูงนะแต่ราคาก็สูงนะแต่ความสวยงาม นะความสวยงามผมบอกเลยว่าบ้านไม้อะถ้าทำดีๆแล้วจะสวยกว่าบ้านปูนนะครับแล้วก็อยู่เย็นนะครับก็คือ ใช้เย็นนะครับไม่ไม่ร้อนนะครับแต่บ้านปูนอ่ะถ้าตากแดดกลางวันจะเย็นแต่กลางคืนจะร้อนเพราะปูนมันคายตัวออกมานะครับสำหรับบ้านไม้ส่วนข้อเสียบ้านไม้คืออย่างที่บอกครับคือถ้าเอาไว้นานๆถ้าไม่บำรุงรักษาคือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฝาเป็นพื้นนะก็จะดำนะขัดก็ต้องขัดลงชะแลกคือมีการบำรุงรักษาในการรักษาก็ค่อนข้างจะยากนะครับเนื่องจากว่าเป็นไม้ โอกาสที่จะมีการผุ ตามบ้านก็หลายสิบปีอยู่นะครับอย่างบ้านพ่อผมก็ยี่สิบกว่าปีถึงจะผุก็พอๆกับบ้านปูนนะบ้านปูนก็เช่นเดียวกันนะครับ ในระยะ สามสี่ ปี ก็ต้องมีการทำสีใหม่ปูนก็ซีดเหมือนกันฮะแล้วก็แตกร้าวเหมือนกันนะครับระหว่างข้อดีข้อเสียระหว่างบ้านไม้กับบ้านปูนไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ส่วนราคาราคาก็จะใกล้เคียงกันแล้วแต่พื้นที่นะครับบางที่ก็ไม้ก็จะถูกบางที่ก็ไม้ก็จะแพงนะ ส่วนทางภาคเหนือเหนือเนี่ยผมยอมรับว่าไม้ค่อนข้างจะถูกแต่แต่บ้านปูนค่อนข้างจะแพงเพราะว่าการจากการขนส่งผมก็เลยใช้เป็นบ้านไม้เนื่องจากว่าในพื้นที่นี้ครับก็คือเป็นเป็นป่า ผมสร้างอยู่ในป่านะก็เลยใช้ไม้ ส่วนใหญ่นะครับเป็นไม้ส่วนใหญ่และต้องเป็นไม้เนื้อแข็งเท่านั้นนะครับถ้าเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับจะอยู่ได้ยากเนื่องจากว่าบริเวณป่านี้ปลวกเยอะนะครับปลวกเยอะถ้าดูแลรักษาไม่ดีก็ปลวกก็จะกินไม้นะฮะแล้วก็ไม้นะครับการหาไม้ เราต้องหาไม้ให้ได้ขนาดนะมาหาขนาดและแข็งแรง เพื่อความแข็งแรงของบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหนึ่งชั้นหรือสองชั้น ส่วนปูนก็เช่นเดียวกันนะครับก็ ต้องเสริมเหล็กให้ดีนะบ้านไม้สองชั้นหรือชั้นเดียวก็จริงนะ แต่ในการสร้างก็อยู่ที่คนสร้างและคนออกแบบนะครับว่าจะราคาประมาณเท่าไหร่ตารางเมตรละ สองพันห้าร้อย สามพัน หรือจะ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพันห้าร้อย ก็แล้วแต่นะครับคิดเป็นตารางเมตรในการสร้างบ้านไม้และบ้านปูนนะครับ ผมก็พามาดูนะข้อเสีย แล้วข้อดีของบ้านไม้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมเป็นคนชอบบ้านไม้และสร้างได้ง่ายฮะบ้านปูนก็ทำได้นะครับแต่ทำคนเดียวหรือสองคนไม่ได้นะบ้านปูนนะฮะค่อนข้างจะยาก ไม่ว่าจะเป็นวางพื้น หรือจะเป็นเทคานเท หลังคาต่างๆนะฮะแต่เป็นไม้นะครับคนหรือสองคนทำได้นะอย่างตีฝาผมว่าคนเดียวผมก็ทำได้ ฝาปูนก็ก่อก่อคนเดียวก็ก่อได้นะแต่ต้องใช้คน ช่วยผสมนะไม่ว่าจะเป็นผสม ก็ใช้เวลาหลายวันนะครับ วันนี้ก็พามาดูข้อเสียข้อดีระหว่างการบ้านไม้กับบ้านปูนครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพามาดูว่าอันไหนข้อดีข้อเสียในการใช้บ้านไม้กับบ้านปูนบ้างนะครับ ก็มีหลากหลายนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามชมกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เผื่อใครสนใจในการสร้างบ้านไม้สร้างบ้านปูน งบประมาณต่างๆเท่าไหร่ก็ ชมดูได้นะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ